สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าค่ะสำหรับวันนี้อยู่กับดิฉันณัฐการเอี่ยมชมเป็นผู้รายงานข่าวค่ะ สาธารณสุขจังหวัดลพบุรี รายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบมีผู้ป่วยรายใหม่ หนึ่งร้อยสิบห้า ราย และมีผู้เสียชีวิตเพิ่ม หนึ่ง ราย ทำให้จังหวัดลพบุรีมีผู้เสียชีวิตสะสม สามสิบเก้า รายค่ะ จากการรายงานของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรี เมื่อวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าจังหวัดลพบุรีพบผู้ป่วยรายใหม่ หนึ่งร้อยสิบห้า ราย ทำให้มีผู้ป่วยยืนยันสะสม ห้าพันสี่ร้อยสิบห้า ราย รักษาหายรายใหม่ สามร้อยแปดสิบหก ราย รักษาหายสะสม สองพันสองร้อยสี่ ราย มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม หนึ่ง ราย เป็นผู้เสียชีวิตรายที่ สามสิบเก้า เป็นเพศหญิง อายุ เจ็ดสิบสอง ปี ประวัติมีโรคประจำตัว โรคอ้วน และความดัน ทำให้จังหวัดลพบุรี มีผู้เสียชีวิตสะสม สามสิบเก้า ราย ทางทีมข่าวรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตมาณโอกาสนี้ด้วย โดยผู้ป่วยรายใหม่ของจังหวัดลพบุรียังเป็นกลุ่มที่จังหวัดเฝ้าระวัง ประกอบด้วยกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับบริษัทที่พบผู้ป่วย กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับโรงงาน ทั้งในจังหวัดลพบุรี และจังหวัดใกล้เคียง ที่พบมีการแพร่ระบาดของเชื้อ รวมถึงกลุ่มที่มาจากพื้นที่เสี่ยงสูง กลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงจากผู้ป่วย และจากสถานที่กักตัวของทางราชการ โดยคณะทำงานด้านการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร และสื่อประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีโดยเผยแพร่ช่องทางการติดต่อสอบถาม หมายเลขการติดต่อสื่อสารสายด่วนโควิด สิบเก้า และสายด่วนประสานขอเตียง เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนจังหวัดลพบุรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมายเลข ศูนย์หกสาม สองศูนย์สอง สามเก้าสองหนึ่ง หรือ ศูนย์หกสาม สองศูนย์สอง สามเก้าสองสาม ย้ำหมายเลขการติดต่อสื่อสารสายด่วนโควิด สิบเก้า และสายด่วนประสานขอเตียง ศูนย์หกสาม สองศูนย์สอง สามเก้าสองหนึ่ง หรือ ศูนย์หกสาม สองศูนย์สอง สามเก้าสองสาม ก่อนจากกันในวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบพระคุณ นายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์ กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมากมายเท่าไหร่ ฉันรู้ใจเธอสู้ไม่เคยจะหวั่นไหวสิ่งเลวร้ายที่เข้ามาไม่ทำให้ใจเธออ่อนไหว ไปได้เลย ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมีให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมีให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน